พระอรหันต์ในยุคต้นพุทธกาลที่บรรลุตามพระพุทธองค์นั้น นับจากปัญจวัคคีย์ ห้า องค์แล้วก็คือ พยสะ ถึงถือเป็นพระอรหันต์องค์ที่7นับตั้งแต่การตรัสรู้ของพระพุทธองค์ แล้วก็มีลีลาชีวิตใกล้เคียงกับพระพุทธองค์มาก็คือเป็นลูกเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติมีการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณทั้งห้า แล้วก็ เบื่อหน่าย ในการที่จะ อยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ เดินออกจากปราสาท พระยสะก็มีปราสาทสามฤดูเหมือนกับพระพุทธองค์ แต่เช้าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็ เห็นพวกสตรีมากมายที่คอยปรนเปรอตัวเองเนี่ย นอนหลับอยู่ในท่าต่างๆที่ดูไม่สวยงาม ที่ดูไม่น่า รู้สึกพึงพอใจแล้วก็รู้สึก อานิจอนาถใจก็เลยเดินออกจากปราสาทแล้วก็เดินเข้าไป บริเวณของป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ประทับอยู่แล้วก็เดินวนไปว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแล้วก็เมื่อเดินเข้าไปใกล้พระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงได้ยินก็ทรงตอบว่าที่นี่ ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอมาเถิดยะสะ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ 84,000 เนี่ยก็จะมีเวอร์ชั่นต่างๆให้เราเข้าไปดูว่า ตอนที่พระยสะ อุทานว่าที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอเนี่ย ก็จะมีว่าภาษาบาลีว่ายังไงภาษาอังกฤษว่ายังไงภาษาบาลี อักษรไทยว่ายังไงภาษาบาลีอักษรโรมันว่ายังไง ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับถ้าเป็นฉบับแปลของมหาจุฬาเนี่ยก็จะมีอยู่ว่า ท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอท่านผู้เจริญที่นี่ขัดข้องหนอ อันนี้เป็นคำพูดของพระยสะ และพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่ายะสะที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องมาเถิดยะสะ จงนั่งลงเราจะแสดงธรรมแก่เธอ ภาคภาษาบาลี อักษรไทย ก็มีอยู่ว่า อุปัตทูตังวัตโพอุปัสสัทธังวัตโพ อันนี้คือคำพูดของพระยสะ พุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า อิทังโคยสะอนุปัตทูตัง อิทังอนุปัสสัทธังเอหิยสะนิสีทะธัมมังเต เทเสสามิ ในส่วนบาลี อักษร โรมัน ก็จะมีใน ลักษณะเดียวกัน ก็คือ พระยสะพูดว่าอุปัตทูตังวัตโพอุปัสสัทถังวัตโพ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าอิทังโคยสะอนุปัตทูตังอิทังอนุปัสสตังเอหิยสะนิสีทะ ธัมมังเตเทเสสามิ ในส่วนของ ภาคภาษาอังกฤษก็จะมีอยู่ว่า Alas what distress alas what danger and the blessed one said to Yasa the noble youth here is no distress here is no danger come here Yasa sit down I will teach you the truth อันนี้ก็คัดเอาตอนหนึ่งของคำพูดของพระยสะกับพระพุทธองค์มา เล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะมีความเพลิดเพลินความสนุกจากการได้เรียนรู้ในเรื่องของ พุทธประวัติเรื่องของพระพุทธสาวกเรื่องของภาษาบาลีเรื่องของภาษาอังกฤษที่ใช้ใน พุทธประวัติเนี่ย ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ